สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้าในวันนี้นะคะแม่บ้านอิหร่านจะมาชวนทุกคนทำฮือก้วยนะคะ หรือปลาเส้นนะคะ ที่เราเห็นใน เป็นเครื่องเคียงของก๋วยเตี๋ยวหรือก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอะไรแบบนี้นะคะ เอาไปทำเมนูผัดทอดจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ดีนะคะ พร้อมแล้วเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ใช้เนื้อปลานะคะ วันนี้เบลใช้เนื้อปลาอินทรี800 กรัม อกไก่บดละเอียดนะคะ 100 กรัมนะคะ เนื้อปลานะคะบดละเอียดเหมือนกันนะ ตามด้วยเกลือ 2 ช้อนชานะคะ ผงชูรส 1 ช้อนชา น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยแป้งข้าวโพด 3 ช้อนโต๊ะ ใครจะใส่แป้งมันก็ได้ จากนั้นนะคะ เติมผงฟู 2 ช้อนชา แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ 1 ช้อนชา ผงปรุงรสไก่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมสักเล็กน้อยให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำแข็งประมาณ 4-5 ก้อนนะ น้ำแข็งใส่แต่น้ำแข็งนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำเนาะ ใส่น้ำแข็งแล้วก็ปั่นนะคะ ใครมีเครื่องปั่นที่ดีก็จะดีมากนะคะ เพราะว่าเบลทำใส่เครื่องปั่นอันเล็กนะคะ เครื่องปั่นตายไปแล้วหนึ่งนะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเครื่องปั่นมือปั่นขนมปังแบบนี้นะ ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ ใส่น้ำแข็งประมาณ 4-5 ก้อนให้มันละเอียดนะคะ ละเอียดเป็นเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ค่อยๆปั่นใจเย็นๆนะคะ พอเราปั่นไปได้สักพักนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ปั่นไปได้สักพักพอมันเหนียวมากๆมันก็จะปั่นไม่ได้ แล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นนวดมือนะ เปลี่ยนมาเป็นนวดมือนะคะ ให้มันรู้สึกว่ามันเหนียวติดมือแบบนี้คือโอเคแล้วนะคะ เราก็ผสม กระเทียมสับนะคะ สับละเอียด แล้วก็ต้นหอมซอยเข้าไปนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใช้มือนี่แหละค่ะ ใครจะใส่ถุงมือก็ได้นะคะ ไม่ใส่ก็ได้ แต่ต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำไปแช่ช่องแข็งประมาณ 30 นาทีหรือ 45 นาทีก็ได้นะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเรียบร้อยนะคะ พอครบ 30 นาทีผ่านไปก็จะได้แบบนี้ เราก็จะ ขยำอีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณ 5 นาทีนะ 5 นาทีก็ได้ 3 นาทีก็ได้นะคะ ในระหว่างที่เราขยำอยู่ เราก็จะต้มน้ำไว้รอเลยนะคะ ต้มน้ำให้เดือดๆไว้รอเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ คลุกเคล้าให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปนึ่งหรือเอาไป ทำเป็นขึ้นรูปนะคะ จะได้ง่ายๆเนาะ แบบนี้นะ เห็นไหม เนียน ไม่รับรองว่าเด้งแน่นอนนะคะ เราก็จะใช้ ถุงพลาสติกนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ ถ้าอยู่เมืองไทยนะคะก็จะมีใบตองก็ได้นะ แต่ว่าที่ต่างประเทศก็มีแค่ถุงพลาสติกนะคะ เอาช้อนลูบๆนะคะ ให้มันเป็นแท่งสักนิดหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้เบลไม่ใส่เนาะ ก็พันเลย พันให้มันเป็นแท่งนะคะแบบนี้ ปิดด้านข้างนะคะ ไม่ให้มันออกมานะ ปิดด้านข้างสองด้าน แล้วก็ใช้ แรปนะคะ แรปแบบนี้ แรปฟอยล์นะคะ ม้วนเข้าไป ให้มันเป็นแท่งปิดหัวท้ายให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนึ่งในน้ำเดือดนะคะ ประมาณ 20-30 นาทีนะคะ เราเอาไปนึ่งเลยนะ นึ่งแบบนี้นะคะ นึ่งในน้ำเดือดนะ นึ่งในน้ำเดือดไปเลย พอครบ 30 นาทีหรือ 20 นาทีผ่านไปนะคะ ก็จะได้ ฮือก้วยแบบนี้นะคะ ปลาเส้นของเรานะคะ อันนี้ ฟูมากจนแตกออกเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาแกะดูด้านในนะ แกะดูด้านในว่าเป็นยังไง ร้อนมากเลยนะคะนี่ หอมมาก เอาใส่เป็นเครื่องเคียงของก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่คือเลิศนะคะ คืออร่อยมากเลยที่เมืองไทยนะ จำได้เลยว่าเคยกิน ก็นึกอยากกินก็เลยลองทำดูนะคะ ก็ได้แบบนี้นะ ก็ทำบ่อยแล้วแหละ ก็เลยเอามาแชร์ทุกคนดูนะคะ พอเอาออกจากฟอยล์อะไรเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันนะคะ เอาไปทอดกันนะคะ ทอดแบบนี้ให้ด้านนอกสุกเหลืองเป็นสีเหลืองสีสวยนะคะ ทอดให้สุกนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ประมาณใช้ไฟกลางๆทอดนะ มันจะได้ไม่ไหม้นะ ทอดให้สีเป็นสีเหลืองสวยนะคะ เฉพาะด้านนอกนะคะ เพราะว่าข้างในมันก็สุกแล้ว แบบนี้นะคะ คือได้แล้วนะ อู้สีเหลืองสวยน่ากินมาก เย็นตาโฟต้องมาแล้วแหละวันนี้นะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ ฮือก้วย ปลาเส้นของเรานะคะ เราเดี๋ยวจะหั่นให้ดูสักนิดนึงนะ ร้อนมากเลยนะทุกคน นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อปลาแน่นๆ ใส่แป้งนิดเดียวเอง หั่นเข้าไปแบบนี้นะคะ โอ้โห น่ากินมาก หอมมากทุกคน เนื้อเด้งมากนะคะ เด้งดึงๆไปเลยนะ ทำง่ายๆนะคะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูมันเด้งแค่ไหน นะคะ แบบนี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ช่องแม่บ้านอิหร่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ